วันนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งครับจะมาสัมภาษณ์
ดีใช่ไหมคนนี้
โปรไฟล์เลิศครับใช่ครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุภัคพงษ์จินารัตน์ครับ
มาสมัครตำแหน่งอะไรคะ
มาสมัครตำแหน่งอาจารย์สิครับ
ก็จริง แล้วอาจารย์ถนัดสายไหนคะ Dev Network หรือว่า Cyber Security
ส่วนตัวถนัดสายมูมากเลยครับ
หมูวัดไหนครับเนี่ยถามได้หรือเปล่า
มูวัดแขกครับ
เคยสอนนักศึกษาแล้วห้องเงียบสนิทจนได้ยินเสียงแอร์อะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่เคยครับ เราเน้นหา
แล้วถ้าสอนเสร็จอาจารย์ถามว่ามีใครสงสัยอะไรไหมแล้วเด็กเงียบอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
แล้วท่านประธานกับเลขามีอะไรสงสัยไหมครับ นี่เลยแบบนี้เลยครับ
แล้วถ้ามีเด็กมาถามอาจารย์ว่าช่วยแก้โค้ดให้หน่อยครับแต่เจอบั๊ก100 ตัวอาจารย์จะทำยังไงคะ
คิดตัวละ5 บาทเลยครับ100 ตัวก็ 500ไม่ได้ครับ
ลดให้หน่อยได้ไหมครับ ไว้โอกาสหน้าดีกว่าครับ
อาจารย์คิดว่า AI จะแย่งงานอาจารย์ในอนาคตไหมคะ
ผมน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ถูกแย่งงาน แต่คนแรกที่ถูกแย่งงานน่าจะเป็นคนข้างๆท่านประธานครับ
เฮ้ยคนนี้หรือเปล่า
แล้วถ้า เด็กทำโปรเจกต์ไม่เสร็จอาจารย์ให้ F หรือให้กำลังใจคะ
ผมถามประธานกับประธานอยากได้แบบไหนครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์ฝากถึงเด็กๆหน่อยค่ะ
ฝากเด็กๆในมหาลัยที่กำลังจะจบขอให้ตั้งใจเรียนมากกว่านี้ แล้วก็ลดการเล่นเกมลง ลดการถ่ายคลิปไลฟ์สดลง รับรองว่าเรียนจบแน่นอนครับ
เหมือนเข้าใคร